สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะวันนี้จะเป็นคลิป D Standard นะคะ D ไฟของเราค่ะ ระหว่าง Nation Keter Sanctuary ค่ะ สาย Hexa Off และเป็นตัวของ
แล้วก็เดมพายครับ
Nation Dragon Empire ค่ะ สายเนวาน่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสองอย่างนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะไป
เรายิงชุบ ชุบ ชุบ
อย่าลืมก่อน
มาดี
เป็นหนึ่งค่ะ
พี่รถเปลี่ยนสองใบครับ สนับบรรยากาศครับ
ไดคอนเน็กคอสเมตเพิ่มจั่ว
ซันไลท์เอ
ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งไปนี้ค่ะ
ครับ
ไลท์ค่ะ ผ่านเทิร์นค่ะ
ทำให้รถจบการหนึ่งใบทิ้งเป็นเทนยัสสปีดครับ ไลท์เป็นลีโนตัวเริ่มครับจบการหนึ่งใบ แล้วก็ลีโนตีบรรกาศครับเมื่อตีบวกสองพันหนึ่งหมื่นบรรกาศ
ไม่ป้องกัน
ได้เช็คโนทิเกอร์ครับเป็นเวรีน่า
damage check เป็นเกรดสอง
จบเลย
turn จั่วหนึ่งทิ้ง critical ride ค่ะ ถูก ride ทับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่ง
ครับ
ของเกรด ride ride เกรดหนึ่ง battle เลยค่ะหนึ่งหมื่น van
โนกาดครับ
ไม่มีค่ะ เพนคิลเลอร์
ดาเมจเช็คเวรีน่าครับ
ผ่านเลยค่ะ
เป็นเบอร์สแตนดอร์ทิ้งมือหนึ่งใบที่รถทิ้งเป็นทิกตาครับ และไลท์เป็นเลยูสกิลของลีโน่ครับเมื่อโดนไลท์ครับเรเวลคอทิกตาออกจากกองได้นี่ครับ แล้วก็โอเวอร์เดสครับเป็นเวรีน่าแบทเทิลครับโจมตีใส่แวนการ์ดหนึ่งหมื่นสองพันอันนี้มาตีบอกสองพัน
ไม่ป้องกันค่ะ
อันนี้ตีสองหมื่นได้เช็คโนทิเกอร์ครับเป็นพีจี
คิติคอนทั้งหมดเวน
เวรีน่าเมื่อตีแวนการ์ดบวกหมื่นครับสองหมื่นแวนการ์ด
หนึ่งแดมค่ะ ไม่มี
จบเทิร์นครับผม
turn จั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเกตสาม ride ค่ะเฮกซาออฟ skill ค่ะ ดูการ์ด top deck สามใบเรียงตามใจชอบ
โอ้โห ลองเปลี่ยนหัวกองดีไหม
สองหมื่นหนึ่ง
อ่ะลองให้ดูอยากรู้หัวกองที่เรียงไว้เป็นไร damage check ครับไม่มี trigger
skill ตัวนี้ก่อน soul blast หนึ่ง
ครับ
มีถ่ายตัวหนึ่ง skill ค่ะ ไงเดบชาร์จ
ถ้า normal แปลว่าโอ้โหมันหน้ากาก
สิบสาม ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าได้ไปก็เรียนไม่มีเทค
ครับสอง drive ครับ
ทั้งหมดแหวน
โอ้ย
ฟอนค่ะชนะหมื่น
โอ้โห สอง damage ครับ critical ครับ draw trigger ครับโจหนึ่งคนละไป
อ่านเลยค่ะ
จะมีว่า stand ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือกทิ้งมือหนึ่งใบ อืม ทิ้งเป็นเวลีน่าครับ ride เป็นเลยู skill ของ เลยูเมื่อโดนอะไรครับด้วยเนวันเออ ride เป็นเนวาน่า soul blast หนึ่งครับ ค้นหาเวลีน่าจากกองขึ้นมือได้ เวลีน่า แต่จะตายนะ จากนั้น คอทิกสตาร์ครับ โอเวอร์เดสเป็นเวลีน่าอารุ เมื่อทำการโอเวอร์เดสครับ counter blast หนึ่งบวกห้าพันจั่วการ์ดสองใบ แล้วพี่วก็โอเวอร์เดสต่อเลยครับเป็นเวลีน่าวาเรียนเต้ วาเรียนเต้ครับจะบวกห้าพันต่อการ์ดที่อยู่ที่เป็นเรสของมัน คอเทนยาสปีด battle ครับผมนวาน่าโจมตีใส่ vanguard โดย boost skill vanguard ครับ counter blast หนึ่ง ตัวเองและการ์ดที่มีความสามารถโอเวอร์เดสบวกคนละหมื่น
พีจีค่ะพินคี
ครับผมอันนี้เช็คด้วยโอเค พี จี twin drive ครับใบแรก พี จี ครับใบที่สอง persona ครับ อันนี้สามหมื่นสาม vanguard ครับ hit มี skill
ขาดได้โอเวอร์หนึ่ง
ครับอันนี้ลดตีบวกหมื่นสามหมื่นครับ
หนึ่งเดียว หิว
ไม่ได้จบเลย
หิวไม่ได้ สแตนตัวหนึ่ง เพอร์โซนาไลท์ตัวหนึ่งใบ ห่อ แล้วก็ skill ของแวน counter blast หนึ่งค่ะ soul blast หนึ่งแสดง front หรือคิแล้วก็ไปแปะไว้ top deck ค่ะ แล้วก็ unit นี้ได้บวกหนึ่ง
ครับ
front ค่ะ
แต่ทำได้ต่อเมื่อมีการ persona เท่านั้นนะฮะ
ได้บวกหนึ่ง ตี van ค่ะ ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม สี่หมื่นสาม ห้าหมื่นแปด มีแล้ว
Front trigger แถวหน้าบวกหมื่น แล้วก็ skill เฮกซาออฟค่ะ ได้ trigger เลือกหนึ่งตัวบวกหมื่นได้
ครับ ที่เป็นเรียกการ์ดเท่านั้นนะ
Second check ไม่มี Final check คิค่ะ อืม มีข้างนี้ พลังข้างนี้เลือกหนึ่งตัวบวกหมื่น อันนี้ตีเลยค่ะ จะเป็นสิบสามยี่สามสามสามสี่สิบสามค่ะฮิตหงายแดม soul charge หนึ่ง
อืม ก็ไปกาดครับทิ้งดอทิกเกอร์
อันนี้ สิบสามยี่สามสามสามสี่สามห้าสิบสาม วาเรนตี้
อันนี้ยืนยี่สิบสาม อืม ต้องไม่ให้เลยต้อง อ่ะ พีจีเลยครับทิ้ง
ผ่านค่ะ
วัดกันเทิร์นนี่แหละ แตนครับ ดรอ โซโซน่าไลท์ครับ ตัวหนึ่งใบ ผลจากการโซโซน่าอันนี้มีออริจินอลได้สองใบ คอเทนยาสปีด แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งของโนวาน่าครับ คอเกียร์ศูนย์จากดรอปก่อนได้ คอครับติ๊กตา แบทเทิลครับบันการ์ดโจมตีเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งของแวนครับ เป็นแถวหน้าหมื่นเลย หมื่น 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 เป็น
Perfect guard
ครับเป็นสี่หมื่นหนึ่งพันทวินได ไม่มี trigger ครับ ไม่มี trigger บูตีครับ เป็น หมื่นแปดสองหมื่นแปดสามหมื่นแปดสี่หมื่นแปดครับฮิตมีสกิล
Perfect guard ค่ะ
โอ้ อันนี้ครับ ตีต่อครับ ถ้าฮิตเทคอ่า เมื่อตีบวกหมื่น สี่หมื่นแปดครับ
หนึ่ง dam ค่ะ ไม่มี trigger
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งของเทนยาสปีดดีไฮครับ หาการได้ชื่อมากบันการ์ดขึ้นมือ นะครับ เพิ่มเลย
Stand จั่วหนึ่ง Persona ride ค่ะ จั่วหนึ่งใบ บวกหมื่น skill van counter blast หนึ่งค่ะ เป็น front trigger ค่ะ ไปแปะไว้บนสุดของ top deck
โอ้ยโดนฟอนทุกคืนเลย
ได้บวกหนึ่ง ราบลกค่ะ ยากาศเกรดสามหนึ่งตัวบวกหมื่น unit หรือ rear อ่า unit หรือ rear นะ rear แค่นี้แหละ van ตีค่ะ ยี่สิบสามสามได้
อ่ะโนกาดครับ
ตอนหน้าบวกหมื่น เลือกหนึ่งตัวบวกหมื่นได้ ข้างนี้ค่ะ Second check front ค่ะ
โอ้โห
เอาหน้าบวกหมื่น เลือกหนึ่งตัวบวกอีกหนึ่งหมื่น ไม่ใช่นี่ไม่ หนึ่งหมื่น Final check ฟอร์อาร์ดอไม่ใช่ front ตัวหนึ่ง หมื่นในข้างนี้ค่ะ เลือกหนึ่งตัวบวกหมื่นได้ไหมเลือกเมื่อคุณได้เช็คพบ trigger ได้ เลือกหนึ่งตัวบวกอีกหนึ่งหมื่น dam เดียว
Damage check ครับ no trigger
อันนี้สิบสามยี่สามสามสามมีสามสามหกสามเจ็ดสามสิบสามยี่สามสามสามมีสามสามเอาหกสามก่อน hit text
ถ้า Final Heal เราจะรอด ขอวัดดวงอะนะ กับ Final Heal heal สองใบกับหนึ่ง over damage check over trigger ออกครับ รอที่ vanguard
ตีวาเรียนเต้ค่ะ
ก็ต้องปล่อยครับแมลง
เจ็ดสิบสาม อ๋ออันนี้ฮิตได้ไง dam soul charge ด้วย
อ่ะ อันนี้ก็ฮิตเหมือนกัน
ชาร์จหนึ่ง ชาร์จหนึ่ง
เริ่มพี่โอ๊ตครับ แซนแอนดอร์ Persona ride ครับส่วนหนึ่งใบ จากนั้นก็ อ่ะ overdress ครับ เป็นวาเลนเต้ van ตีเลยครับ อืม counter blast หนึ่ง หมื่น หมื่น แล้วก็หมื่นครับ เป็นสี่หมื่นหนึ่งพันครับผม
ได้เดียวค่ะ ทีสาม
เป็นได ไม่มี trigger ครับ ไม่มี trigger อันนี้เป็นสามหมื่นแปดครับ อีกข้างหนึ่งเมื่อตีบวกหมื่นเป็นสี่หมื่นแปด
หนึ่ง dam เลยค่ะ ไปเลย จบไปนะคะสำหรับคลิปไฟระหว่างเฮกซาออฟค่ะแล้วก็เนวาน่าก็เป็นเนวาน่าชนะไปสำหรับทุกคนที่อยู่ๆก็อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe ช่องอายามะด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ วันนี้พี่โอกับพี่ย่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย